ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ จังหวัดอุดรธานีจัดงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เสาร์วันที่ หก เมษายน ที่ห้องประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี หน่วยงานภาครัฐ หัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด และกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ สำหรับวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์หรือวันจักรี ตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี ซึ่งเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองหลวงของไทย แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน